สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงวันต่อวันด้วยพระคำเพื่อจะนำถ้อยคำของพระเจ้าเสริมสร้างชีวิตของเราทั้งหลายให้เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าไปด้วยกัน จากพระธรรมตอนนี้ผมอยากจะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่ากลับสู่การทรงเรียก กลับสู่การทรงเรียก พี่น้องครับตอนนี้พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงปรากฏกับสาวกของพระองค์เป็นครั้งที่สาม และในขณะนี้นะครับสาวกของพระองค์กำลังจับปลากันอยู่โดยการนำของเปโตรที่ได้บอกว่าข้าจะไปจับปลาและเมื่อสาวกคนอื่นๆได้ยินเขาก็บอกว่าข้าไปด้วยข้าไปด้วย และทั้งคืนเขาไม่สามารถจะจับปลาได้เลย เมื่อพระองค์ทรงเสด็จไปหาเขา และพระองค์ทรงบอกว่าให้หย่อนอวนที่ไหน และเขาก็ทำตาม และเขาจับปลาได้เป็นอันมากทำให้เหตุการณ์เหล่านี้นะครับทำให้สาวกของพระองค์บางคนได้บอกว่าใช่แล้ว คนนี้คือองค์พระผู้เป็นเจ้าแน่นอนที่พระองค์ทรงบอกให้กระทำอย่างนี้แล้วเราก็ได้ปลาเหมือนครั้งก่อนนู้นน่ะเมื่อประมาณสามปีที่แล้ว เขารู้ว่านี่คือพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ดังนั้นเปโตรก็เลยกระโดดน้ำเพื่อจะมาหาพระเยซูโดยเร็วแล้วก็สาวกคนอื่นก็นำเรือแล้วก็นำปลาที่จับได้นะครับขึ้นฝั่ง แต่สิ่งที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันจากตอนนี้ก็คือว่า สาวกของพระองค์โดยเฉพาะเปโตรเขาอาจจะมีความรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะการปฏิเสธพระเยซูถึงสามครั้ง สิ่งที่เขาเคยพูดไว้ว่ายังไงก็ตามถ้ากับคนอื่นละทิ้งพระองค์ไป ข้าพระองค์จะไม่ละทิ้งพระองค์จะยอมตาย ด้วยกับพระองค์แต่ว่าเหตุการณ์ไม่ได้เป็นอย่างที่พูดเอาไว้ เปโตรเขาอาจจะรู้สึกผิดแล้วก็ตัดสินใจเรากลับไปทำงานของเราเหมือนเดิมดีกว่าเราไม่คู่ควรแก่ภารกิจของพระเจ้านะครับเขาอาจจะคิดอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นพระเยซูทำให้เราได้เห็นว่าพระองค์ทรงเรียกสาวกกลับมาอีกครั้งหนึ่ง พระเยซูเรียกเขากลับสู่การทรงเรียก ความจริงพระองค์ทรงเรียกเขาแล้วเมื่อประมาณสามปีที่แล้วให้เป็นสาวกของพระองค์ แต่ว่าเมื่อเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นความมั่นใจของเขา การเผชิญหน้ากับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเขา เขาอาจจะยังไม่มั่นใจและคิดว่าเขาไม่คู่ควรไหม แต่พระเยซูทรงเรียกเขาอีกครั้งหนึ่ง ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคล้ายๆกัน ซ้ำๆกัน สถานที่เดิมที่พระองค์ทรงเรียกเขาครั้งแรกเมื่อประมาณสามปีที่แล้ว ที่ทะเลสาบกาลิลี เหตุการณ์เดิมที่เขากำลังจับปลากันอยู่ และเขาจับปลาไม่ได้ในก่อนหน้านั้น เมื่อพระองค์ทรงบอกว่าจับที่ใด เมื่อเขาทำตามก็ได้ปลาเป็นอันมากเหมือนกัน ตอนนี้ก็เหมือนกัน เหตุการณ์คล้ายๆกัน ซ้ำๆกัน และเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือว่าเมื่อเปโตรได้เห็น ถ่าน ที่ติดไฟอยู่ อาจจะทำให้เขาคิดถึงเหตุการณ์ที่เขากำลังจะปฏิเสธพระองค์ในเวลานั้นที่ เขาเองกำลังติดตามพระเยซูไป แล้วก็ในขณะที่เขากำลังผิงไฟอยู่นั้น มีหญิงคนหนึ่งได้ถามเขาว่าเป็นสาวกของพระเยซูด้วยไหม อยู่กับพระเยซูด้วยไหม เปโตรปฏิเสธ แต่เมื่อเขาเห็น ภาพเดิม ที่พระเยซูทำให้เขาเห็น พระองค์ไม่ได้ต้องการจะตอกย้ำหรือซ้ำเติมเขา แต่พระองค์กำลังจะนำเขาข้ามความรู้สึกที่ไม่ดี ข้ามความรู้สึกที่เจ็บปวด ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควร ในการทำงานของพระเจ้า ให้เขามั่นใจว่าพระองค์จะทรงใช้เขา ให้เขามั่นใจว่าพระองค์ทรงเรียกเขาเพื่องานของพระเจ้าจริงๆ ดังนั้นเปโตรและสาวกคนอื่น ต้องกลับสู่การทรงเรียกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเขาเองจะมีความมั่นใจ พี่น้องครับ วันนี้การทรงเรียกของพระองค์เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของเราไหม มีสิ่งใดบ้างที่ทำให้เราห่างจากการทรงเรียกของพระองค์ มีเหตุการณ์ใดบ้างที่ทำให้เรารู้สึกผิด หรือรู้สึกว่าเราไม่คู่ควรในการเดินติดตามพระเจ้า หรือการรับใช้พระองค์ ไม่มีสิ่งใดจะขวางกั้นสำหรับเราและความรักของพระเจ้าได้ และพระเจ้าทรงพร้อมที่จะอภัยให้กับเราเสมอ เพียงแค่เรายึดมั่นในการทรงเรียกของพระองค์อีกครั้ง และพระองค์จะทรงใช้เราทั้งหลาย เหมือนกับที่พระองค์ทรงใช้สาวกของพระองค์ เพราะเราทั้งหลายเป็นคนที่พระองค์ทรงรัก และเป็นคนที่พระองค์ทรงไถ่ด้วยพระโลหิตและชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ดังนั้นพระองค์ทรงปรารถนาให้เราทั้งหลาย ตระหนักถึงการทรงเรียกกลับสู่การทรงเรียกกลับสู่เหตุการณ์ความรู้สึกความมั่นใจในการทรงเรียกของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะติดตามพระองค์ต่อไป ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพระพรชีวิตของเราในการที่จะเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าต่อไปครับ พระเจ้าทรงอวยพรครับ